เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ เสนอระงับการจัดเก็บภาษีเชื้อเพลิงเป็นการชั่วคราว เพื่อช่วยเหลือบรรดาผู้ขับขี่ชาวอเมริกา ที่กำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อรุนแรงที่สุดในรอบสี่ทศวรรษ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นเพียงมาตรการผักชีโรยหน้าของผู้นำรายนี้ ก่อนศึกเลือกตั้งกลางเทอมกำลังมาถึง ไบเดนขอให้สภาคองเกรส อนุมัติระงับการจัดเก็บภาษีเชื้อเพลิงของรัฐบาลกลางเป็นเวลา สาม เดือน ท่ามกลางราคาที่พุ่งสูง ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐรายนี้อ้างว่า ปัจจัยที่ผลักให้เงินเฟ้อพุ่งทะยาน ส่วนใหญ่เป็นผลกระทบจากปฏิบัติการรุกรานยูเครนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ที่ตามมาด้วยมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียของตะวันตก อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้บรรดาสมาชิกสภาคองเกรส ดูเหมือนจะไม่ให้ไฟเขียวแผนการดังกล่าวของเขา ระหว่างการปราศรัยผ่านสถานีโทรทัศน์ ไบเดนเรียกร้องให้หยุดจัดเก็บภาษีกลาง น้ำมันเบนซิน สิบแปด เซนต์ต่อแกลลอน ไปจนถึงเดือนกันยายน นอกจากนี้แล้ว เขายังขอให้คณะผู้บริหารรัฐต่างๆ ระงับการเก็บภาษีของแต่ละรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน ไบเดนเน้นย้ำว่าราคาเบนซิน ซึ่งค่าเฉลี่ยทั่วโลกเวลานี้อยู่ที่เกือบ ห้า ดอลลาร์ต่อแกลลอน ได้เพิ่มขึ้นมาเกือบ สอง ดอลลาร์ต่อแกลลอน นับตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเริ่มต้นขึ้น และบอกว่าเขากำลังทำทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้ ผมตระหนักอย่างเต็มที่ว่าการพักเก็บภาษีน้ำมันเพียงอย่างเดียวไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้ แต่มันคงพอจะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของครอบครัวทั้งหลายได้บ้างในทันที ที่ผ่านมามีบางรัฐ ในนั้นรวมถึงนิวยอร์กและคอนเนตทิคัต ได้ระงับเก็บภาษีเชื้อเพลิง หรือเลื่อนแผนขึ้นภาษีเชื้อเพลิงออกไป อย่างไรก็ตาม มีอีกราว สี่สิบหก รัฐที่ยังไม่ดำเนินการใดๆ ในนั้นรวมถึงแคลิฟอร์เนีย ซึ่งบริหารงานโดยเดโมแครต ดินแดนที่มีการเก็บภาษีเบนซินมากที่สุด และมีราคาเบนซินแพงที่สุดในประเทศอยู่ก่อนแล้ว ที่ระดับเกินกว่า หก ดอลลาร์ต่อแกลลอน รายได้ภาษีของรัฐบาลกลาง จากน้ำมันเบนซินและดีเซล จะถูกนำไปเก็บเข้ากองทุน Highway Trust Fund ซึ่งใช้สำหรับบำรุงรักษาถนน และสนับสนุนระบบขนส่งสาธารณะ อย่างไรก็ตาม ไบเดนให้คำรับประกันกับสภาคองเกรส ว่าช่องว่างทางการเงินราว หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ จากมาตรการระงับจัดเก็บภาษีเชื้อเพลิงเป็นเวลา สาม เดือนนั้น จะสามารถเติมเต็มด้วยแหล่งเงินอื่นๆ โดยพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรส เหนือพรรครีพับลิกันอย่างฉิวเฉียด จึงเกิดคำถามตัวโตต่อการผ่านข้อเสนอระงับจัดเก็บภาษีเชื้อเพลิงเป็นการชั่วคราว แม้ว่ามันจะได้รับเสียงตอบรับที่อบอุ่นจากบรรดาผู้สนับสนุนไบเดนก็ตาม ผมไม่ใช่ผู้สนับสนุน สเตนนี่ โฮเยอร์ แกนนำระดับอาวุโสของพรรคเดโมแครตในสภาคองเกรส ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Politico ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนเจสันฟูแมน อดีตที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจระดับสูงของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา บอกเช่นกันว่า ความเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจจะไม่ช่วยคนธรรมดาทั่วไป ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันคงจะไม่ลดลงมากไปกว่า สิบ เซนต์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และกำไรของบริษัทน้ำมันทั้งหลายก็จะยังคงเพิ่มขึ้นอีกหลายพันดอลลาร์ ไบเดนเรียกร้องให้บรรดาผู้ค้าปลีกตามสถานีบริการต่างๆ ให้ใช้มาตรการพักจัดเก็บภาษีในทันที และผลักดันให้โรงกลั่นทั้งหลายเพิ่มศักยภาพแปรรูปน้ำมันดิบ ในความหวังว่าทั้งสองมาตรการรวมกันจะสามารถช่วยลดราคาเบนซินได้สูงสุด หนึ่ง ดอลลาร์ต่อแกลลอน ก่อนหน้านี้ไบเดนเคยพยายามใช้มาตรการอื่นๆ ในนั้นรวมถึงระบายน้ำมัน หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน ออกจากคลังปิโตรเลียมสำรองทางยุทธศาสตร์ รวมถึงเจรจาให้พันธมิตรนานาชาติ ระบายคลังสำรองทางยุทธศาสตร์ของตนเอง เพิ่มเติมอีก หกสิบ ล้านบาร์เรล และยกระดับการเข้าถึงเชื้อเพลิงชีวภาพ เมื่อเร็วๆนี้ ทางทำเนียบขาวออกมาวิงวอนกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน ในนั้นรวมถึง เอ็กซอนโมบิล และเชฟรอน พร้อมทั้งตำหนิผลกำไรที่สูงกว่าปกติของพวกเขา และขอให้บริษัทเหล่านี้ทำหน้าที่ผู้รักชาติด้วยการเพิ่มกำลังผลิต ไบเดนย้ำซ้ำๆว่าผู้ที่ควรถูกกล่าวโทษต่อราคาน้ำมันที่พุ่งสูงก็คือ รัสเซียและอุตสาหกรรมน้ำมัน ไม่ใช่รัฐบาลสหรัฐ นี่คือช่วงเวลาสงครามในยูเครน ไม่ใช่ช่วงเวลาปกติ เขากล่าวพร้อมเรียกร้องให้บรรดาบริษัทน้ำมันทั้งหลายว่าฉุดราคาให้ลดต่ำลงมา ในการตอบโต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากพรรครีพับลิกัน ไบเดนยังได้ปกป้องความเป็นผู้นำของตนเอง ต่อกรณีที่ตะวันตกตอบโต้รัสเซียอย่างหนักหน่วง ในนั้นรวมถึงมาตรการคว่ำบาตรที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง โดยกำหนดเล่นงานการส่งออกพลังงานของรัสเซีย